นี่เราอยู่ในเกม Minecraft Survival กันนะฮะ แล้วเราก็มี skin ใหม่นะคะ ก็คือ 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 Attack of Titan นั่นเอง เออสวัสดี อะไรคนละเรื่องเลยแหละนั่นมันมิกกี้เมาส์อุ้ย อุ้ย นี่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 ฆ่าคน อ้าวทุกคนหนีไปหมดเลย อืม ต้องเอาท็อตกับอันนี้ อาจคงจะดีนะ อืม อืม โอเค แล้วเราก็จะเก็บ ข้าวเพื่อทำเป็นอาหารนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแครอท แครอท แครอท อืม แล้วเราก็จะเก็บต่อ แครอทมาอีกแล้ว ปรึบปุ๊บ ปรึบปุ๊บ โอเค กระโดด พออยู่พอกิน <laughs> เราต้องทำให้พออยู่พอกินนะคะ เดี๋ยวหิวขึ้นมาไม่มีอะไรกินนี่ใส่เก๋ แน่นอน ต้องเอาแครอทมาด้วย ถ้าดัน ถ้าเจอกับซอมบี้ แล้วเราไม่มีอะไรกิน แล้วเราวิ่งไปตัดหน้าซอมบี้ แล้วเราก็วิ่งหนีซอมบี้ อืม ทุกคนทุกคนคอมเมนต์มาได้ได้ไหมคะ ถ้าไม่มีอาหารกินใน Minecraft แล้ว มาล่าซอมบี้แล้วพอซอมบี้เจอ เจอปั๊บ แล้วมันก็จะมาฆ่าเรา แล้วเราวิ่งหนี แล้ว แล้วไอ้แถบ แถบอาหาร ไม่มีนี่ อืม สู่สวรรค์ สู่สวรรค์ เฮ้ย นี่น้ำอะไรอ่ะ ไม่กล้าลงไป ไม่ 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 ไม่ว่าแล้วเสียวอ่ะ ปึ๊บ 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 โอ้ my god ใครก็ได้ช่วยด้วย ทำกรรม มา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  โอ้ my god ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ต้องทุบต้องทุบ โอ้ทำไมทุบนางจัง โอ้ โอเคค่ะหลังจากที่แบบว่าเอาออกไปได้แล้ว เราก็ เป็นโหมดครีเอทีฟแล้วก็เอาชุดเกราะเตรียมไว้ก่อน เพื่อเตรียมตัว รับสำหรับ zombie ซามเบซามเบบ้า โอเคโอเคเดี๋ยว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 ใครตักลาวาจ๊ะ ใครตักลาวาเนี่ย นำสู่เสียงไป โอเคนี่เลย อีกนานเปิดโป๊ะ โอเคค่ะ ฮัลโหล อุยเตอร์ มีอะไร บุย เอาละกะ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  เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมกับ zombie ก่อน เดี๋ยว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  บ้านของเรา ฮัลโหล Holy Oh my god เย้ เย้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  เย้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  โอเค เราจะค้าประตูประตูประตู ไว้แต่แล้ว ลงขอไม้หน่อย ไว้แต่เลี้ยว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  เฮ้ยตายแล้ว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 เราจะทำเป็นที่คับของแล้วทำประตูนะคะ ไว้แต่เลี้ยวไว้แต่เลี้ยวไว้แต่เลี้ยว ไว้แต่เลี้ยว บอด แต่ละว่า โอเคค่ะ หลังจากที่ หาไม้และหาแกะมาฆ่าและทำเป็นเตียงมาตั้งนานก็ ยากอยู่ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปนิดนึงทำให้ท่านรอจะน่าเบื่อก็เลยตัดคลิปก่อน อืมเอาล่ะอะไรโอเคโอเค โอ้มืดขนาดนี้เราอยากจะนอนเหลือเกิน เอ๊ะ เช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ย มี zombie อีกไหมเว้ยไม่มีเนาะ นี่ไงมัมไอ้นี่โอ้โห เป็นตุ่มเลยเว้ยโป๊ะตุ่มตุ่มโป๊ะตุ่มตุ่มโป๊ะโป๊ะโป๊ะตุ่มตุ่ม มามาเลยมาเลย มาเลยอีบี้บี้เดสกา วิเอ้ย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 ไอเด็กไอเด็กไอเด็กอย่าอย่า อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังยังยังจะอีกยังอีก พี่ไก่สวัสดีกลับคืนหน้าที่กับพวกเราไปดีกว่าอ้าว กำ ช่วยโลกแล้ว <laughs> เอาละครับ yes เดี๋ยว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 ติดติดติดแตด เออ เออ อะไร อี อี creeper อี creeper เฮ้ยนบ จะออกไปแตะขอบฟ้า จะออกไปแตะ ขอบฟ้า อยู่ข้างบนดี <laughs> อย่า หนึ่งสองสามฮึบ เอะ กรัม กิโลกรัมในตัว อืม อืมขอประทานโทษนะคะข้างบ้านอาจจะเสียงดังหน่อยเพราะมีการก่อสร้างเกิดขึ้น หมู่บ้านเราจะติด กับ แบบว่าบริษัทการก่อสร้าง ก็เลยแบบว่า ไม่ได้ ปึ๊บอ้าวปึ๊บโอ้โห ปึ๊บอ้าวกำ อึบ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 ปรึบ อืมปลื้มปิ่ม อือปึ๊บ อืม เอานี้ เอานี้ นี่นี่ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อืม ครับของครับของ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ใครมีทองบ้างเนี่ย เฮ้ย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  จำมันมีประโยชน์ด้วยนี่หว่า หนึ่งสอง สามปุ๊บ yes อ่ะ วันนี้ก็มีทำไมเรา ไม่เอามาฟ้า โอเค ดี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  ดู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  เฮ้ยเฮ้ย อืมปิดประตูบ้าน ปิดประตูก่อนเดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำไม่ดี เดี๋ยวโดนอนาจารเดี๋ยวดู อึ๊บโอเค ปึ๊บ ทำต่อไป อาหารสำคัญมากที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวข้าวมันอาจจะทำให้ตายได้ โอเคไหม ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มปิ่มอ่าสวัสดีครับ อืมมายุ่งเกี่ยวกับหนูทำไมกะ เฮ้ยปึ๊บโป๊ะปึ๊บปึ๊บโป๊ะปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอเนี่ยบ้านแกเหรอตอนนี้เป็นบ้านฉันแล้วเฟ้ยณตอนนี้นะฮะถ้า เอาแบบนี้ดีไหมฝ่า ปรึบ ปึบ โอเค จิบเอาของดีใส่ไป ทั้งหมด บอด อือหือ บ้านรวยโอ้โหซื้อซื้อค้ามา สี่อัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใครมี เตียงนี่หามายากมากที่สุด จำได้ว่า เราไปฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนู้นอะข้าม ข้ามเนี่ยข้ามแม่น้ำไป โอ้โหอย่างเยอะ แล้วก็เจอแกะเป็นห้าตัวแล้วก็มาคาบได้ เย่ แต่เราก็จะจะฆ่าพอดีให้ตัวเท่าแบบว่าได้ ได้นี้มา ได้เตียงมา เออ เดี๋ยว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 ครับ โอ้ยอยากคาบหินจัง เนี่ย โอ้โห เอาอะไรมาอย่างเยอะ no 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 อืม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 มีทองใครมีทองบ้างเนี่ย เฮ้ย กินกันกินกัน โอเค อืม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 ปึ๊บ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 มันจะสำรวจ เดี๋ยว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 ปึ๊บโอเคค่ะเลยงั้นวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ